สัวคือพอมันนั่นล่ะ เฮ้ยแม่กูสูงล่ะ มึงเอื้อเศร้านะ กูตีนขึ้นแม่แล้ว ให้สูสองตัวนี่ ไปเถอะให้ให้แน่กูเด้อ ได้ยินบ้า
บ่
บ้า
เออ
บ้า
เออ
เดาแล้วต่อปากต่อคำเลยมึงนะกูมาสูในบัดทีนี้ ห้ามเถียงกู
เออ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 
บ้ากูได้เห็ดหนาซึ่งรู้สึกกูอีก เตะปากซะบ้าเหรอลูกดิเหรอ เฮ้ยพอแล้วมึงนะ มาอื้อเศร้านะ อื้อเศร้ามาเห็ดซุปเปอร์ไทยเห็ดให้หน้า
เออ
กูสิไปหาหลวงพ่ออยู่วัดเด้อ ได้ยินบ้ากูบอกน่ะ
หักเนาะหาหลวงพ่อ
เขี้ยวครับ
เด้อ
เศร้ากินอีกเลย
เออ
กูว่าสูแต่ผัวแต่บัดที่นี่โอ้มึงเนาะ
เป็น
ไอ้หำยายไอ้หำยายเฮ็ดแนวใดละอายน้องอยากเบิ่งหมอลำแฮง
จากกันนอกไอ้บ่ฮู้ไอ้งอกแม่ละไอ้ไปกันเด้อ
ไปละไอ้หำน้อยเฮ็ดแนวใดละอายบาดที่นี่หัน
อ๋อ
นาง
น้องอยากเบิ่งหมอลำแม่เฮ็ดแนวใด
โอ้ยจังไดได้แล้วนาง ไอ้ก็สิได้ไปไถนาไถนาพู้นแหล้วแม่เราจังสิใจอ่อนเอาเงินให้เฮาไปเที่ยวหมอลำละนางไง
แม่นบ่อาย
เอาแม่นแล้ว
อาสปั๊บพาไปไถหน้าเนาะ
เอ้ยคำสั่งอ้ายไปก็ได้สนาง
มาเร็วๆเด้อน้องคิดฮอดได้อายเอ้ย
ครับ
อืม สมาเครียด โอ้โห โอ้ปวดหัวน้ำที่เพื่อนนี่มันสิตีกันตัวขาดนะ โอ้โอ้เปลี่ยนไม่เลยเฮ้ย แม่ก็ใจละ เฮ้ยเปลี่ยนไม่นะ เปลี่ยนไม่คุณเนี่ย ไม่มันบอก ลงเลยโอ้ สูงหาเนี่ยนะเอาสิพี่น้องโอ้ไปเสียแล้วเดี๋ยวผมพาไปหาหลวงพ่อก่อนได้ยินข่าวว่า มีไอ้ เนียนมาบวชใหม่หาเขาออกจากสถานพินิจพุ่นวะ หลวงพ่อนี่รอรอเด้ไม่ออกถอเบิ้งเด้อหลวงพ่อรอขนาดหลวงพ่อนี่ เรื่องนี้เลขมีเบอร์นั้น อะไรวะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนะชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแตง
โอ้
ออกแรงน้องตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
โอ้ โอ้
เฮ้ยเขาบอกเป็นพระเป็นเณรเขาต้องสำรวมได้
เมียนพระอยู่เลย
โอ้ยเขาเป็นแบบนี้บ่ได้เด้อ
เอาหลวงพ่อนมัสการเมียนพระอีหลีวะเนี่ย
โอ้ยพระเลยเนาะ
เนียน
รอบ้านนี่
เนี่ยมันคือผมยาวเหรอ
บ่งามวะ
ฮะ
หรือบ่งามวะ
โอ้ยรอแล้วครับอันนี้มดนางพ่อหลวงพ่อ
เอา
โอ้
อืม
อันหลวงพ่อโอ้ย
อ๋อ
อัน อันหลวงพ่อมีเลขมีเบอร์ให้ไม่ออกแล้วเนอะมันกำลังจบบอกแปลกๆนะนะ
โอ้ย หลวงพ่อบ่ใบได้หลวงพ่อน่ะ
ฮะ
บ่มักบ่มักทางนี้
บ่มักบ่ มักทางนี้ ตีเอาเด้อผมก็ตีมาเป็นนะเพื่อน ผมได้ราคาสี่เออ
บ่แมนบ่แมน
เออ
โอ้ยปันใดลงปันโอ้ยปันใดไม่ออกสิออกมาเนาะ พากันเน้นอยู่เด้อ
มาหิวรอบเด็กเลยว่าเฮ้ย
แม่ครับหลวงพ่อ อยู่เลยนั่นนี่
เออ
เนาะ
เดี๋ยวเราจะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้ง โอ้ยทั้งแม่นนอกทั้งไม่ลอดถูกใจ แม่น้องเที่ยวหาใส่ใส่ได้ คุณก็ได้สเปคน้องเอ้ยทั้งใหญ่
โอ้ พระมันรอเธอ
โอ้ย สงบเสงี่ยมนี่
เจริญพรหลวงพ่อ
นมัสการโยม
นมัสการหลวงพ่อ
เจริญพรโยม
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
มาใกล้ละกู
เงียบแม่ โมเมนต์แบบนี้ได้ไปเลย โอ้ยมื้อนี้ไม่ออกมีหยังไม่พักเนี่ย
ห้องเดียว
โอ้ย อะไรยายพระเจ้าค่ะ ท้องอันต้มเป็ดปลาไหล
เสีย
ปิ้งเก้า
อารมณ์
ปิ้งเขียด
ใจเย็น
แต่ว่ามันกระตัวน้อยหน่อยนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้เน้น
โอ้แม่ออก กับเขาวซ้ำนี่มันสิกินอิ่มอยู่บ่ดิ
เอา จะสแต็กเล่น
ว้าย
ๆโอ้
ใจเย็นใจเย็น
นี่ก็ได้
หลวงพ่อดิเว้ยซื้อได้
โอ้
อย่าแซ่เด้อแม่ออกเด้อ
โอ้
โอ้ยไม่ออก
เนี่ย เอา
ไม่ออก
ระวังนะเด้อ
ออกมาไกลบ่มื้อนี่
เด้อ
โอ้อัน หลวงพ่อเจ้าค่ะก็ว่าสิไปอยู่นั่นล่ะแต่อันรับศีลรับพรก่อนแล้วค่อยสิไปเจ้าค่ะ
โอ้ยบอกโอ้ยลืมลืม
รับพรรับพรตั้งใจตั้งใจ
เอาเด้อ ตั้งใจ
โอ้ยจะโอ้ย
โอ้ยตั้งใจแน่
เจ้าค่ะ
พรเด้อหลวงพ่อท่องนะโมสามจบ
เออสาม
ตั้งใจ
ตั้งใจ
นะโม นะโม นะโม
โอ้โห
เอี่ยง
เอา
แต่สมีบอก บวชไหม อ่ามันนี้มาผสมเรา
เอาเด้อแม่ออกเด้อ
ฟังไว้
ไอ้ศีลได้อดิ
เออ
เบาเบา
โอ้แม่ออก เอาปาตีนาเอาปาตีเทเทนาเอาปาตีนาเอาปาตีคือคือคือเอาปาตีนาเอาปาตีเทเทนาเอาปาตีนาเอาปาตีคือคือคือสุขังพลัง
เธอ เข่าทาก็เลย
วัด โอ้ตายกู
อันหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออ
อันมันเสียแล้วอันอีนางนางจะขอเติมเอาเขาไปส่งลูกที่ไทยอยู่หน้าสันดอก
โอ้บ่
จ้าอาจจะเลยขอเติมเจ้าหลวงพ่อ
ไป
เจริญพรหลวงพ่อ
ไปโชคดีเด้อ
หลวงพ่อกับขอมันขึ้นหน่อยแท้ไม่ต้องสูงต้องสันหัวห้ามตกดิ
กูเอาก็ได้
บอกกินสบอนิน
เออ
ว่าครับหลวงพ่อ
โอ้บอกกินก็บอกกินมือนี่ เออแล้วเป็นได้ไดเหรอบทก่อนให้ไปท่องน่ะเป็นได้ได
โอ้จำได้อยู่ครับหลวงพ่อ
ไป ต้องท่องให้ผมพอฟังมึงดู
ได้ครับหลวงพ่อ องค์ใด พระสัมพุทธ ขี่บสูดยาเฝ้าลาย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
มันบ่แม่
ตายแล้ว
เอาแม่นบอกหลวงพ่อ
กูลูกนี้ก่อน
จำไม่ได้บอกที่หลวงพ่อสอนบนพุทธนั่น
โอ้มันสับสนหลวงพ่อครับ
เฮ้ยงั้นไป เดี๋ยวหลวงพ่อพาไปอยู่บนกุฏ
เจอเจอกู
จะใส่กับจะใส่หลวงพ่อ จะใส่ปะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ใจเห็นไม่ได้วิ่งกิ่งกันนะพากับเนี้ยหรอวะ อันสองตัวเอก ไปไทยได้ไทยหน้ามันหอดไซแล้วนะ อันพ่อกันไปจอบไปนะพี่น้อง มันไทยหอดไซนะ ไม่อยากเลย
เฮีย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 
เออ
เฮีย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 
เออ
เออไอ้ทำไง
เออ
เขามาหอนให้เขาเลยดิ
เออ
ไปลงลงไถนะไถนะ
โอ้
โอ้ยควายกันเลย อืม
แข่งกันนะเท่าไหร่ แข่งกันเลยเด้อ
โอ้
ไอ้ไอ้ก็เด้อ
โอ้ยขอต่อให้ได้เจ้าเนี่ย
โอ้
ไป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  โอ้ยซาได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้โอ้มันสิเลี้ยวบ่เนาะบ่ดีเนาะ
โอ้ยบ้าหายไป
โอ้
ไอ้ทำไง
เออ
แต่อยากไปเที่ยวหมอลำ
แม่ไปเลย
เออ
ไอ้ก็อยากไปคือกันเลยบอกมาเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ เนี่ย
แต่อื่นนั้นจะเรียกกระโดดได้เดี๋ยวนี้
อยากคือกันไหม
หาเงินเลยคือค่อยคนจะเสียเงินมาได้ใส่นี่ไปเที่ยวหมอลำนี่
เฮ้ย เฮ็ดจังไดล่ะ
คุณน่ะหมอลำอยู่ท้ายบ้านเฮาคุณน่ะ
บ่
มา
ได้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 
โอ้ย
ได้ ได้ได้
โอ้ยผูคือกันแม่สูน่ะโอ้
โอ
ยไปเนาะ
้
นะท้ายบ้านเขาเจ้าเล่นหมอลำมันน่ะจะไปเบิ่งมันน่ะ
เอา
แม่นว่า
ควายสุดนี้ไปขายไปเลยครับ
มันสิดีบ่ไอ้
เออ
นี่เลยควงกับควงมันเสื่อกันให้เขาเบิ่ง โอ้
ดีดีดี ความคิดดี ไปสันเฮาเอาควายไปขายนะไอ้
ไป เจ๊
เสียเอานะ
เอ้ยเร็ว
เออเอาไปซะสู้
เร็ว
คือว่า
ไม่รู้ดิ
เออเออ
เย็ดเป็ด
เออ โอ้ปวดหัวมาที่เท่นอยู่จะเป็นยังไงนะ ลูกกับลูกแม่กับแม่พ่อกับพ่อพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
แต่ควายกับคือควายเขาอันตัดดังอยู่เลยนะ ควายกันเลย โอ้นี่เดี๋ยวผมพักชมโฆษณากันสักครู่สักก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะหยุด
ใจเย็น
เรื่องนี้ โอ้ มีชายหนุ่มคนหนึ่งพี่น้อง
เอาเลย
โอเค